สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ ปูพาเพื่อนๆมาช้อปปิ้งนะคะ ที่ร้าน หรือช็อป โลนะคะเพื่อนๆวันนี้ปูกับเคนจะมาเลือกพื้นห้องน้ำนะคะเพื่อนๆเคนกำลังดูอยู่ค่ะ เพื่อนๆคะเรามีแบบ
It's heavy.
พื้นของห้องน้ำนะคะให้เราเลือก มากมายหลายแบบเลยค่ะ
Okay. And then we took a picture of it installed, what it looks like, and then the sample installed.
นี่นะคะเป็นช็อปใหญ่เลยค่ะมีทุกอย่างนะคะเกี่ยวกับ
Yeah, and I counted,
อุปกรณ์ในบ้านนะคะอุปกรณ์ที่
it's 11 by 6 roughly.
ทำบ้านนะคะ
So that's 200 square feet, I think. So I got 10 boxes. Okay, and then they have another 12 here if we have to get more, but hopefully we don't need any more.
นี่นะคะแล้วแต่ละเชลฟ์แล้วก็สินค้าแต่ละอย่างนะคะเขาก็จะมีป้ายบอกเรานะคะ
Okay. Oh, you want me to get the grout? Oh, okay.
ว่า number อะไร เป็นสินค้าชนิด ไหนนะคะเพื่อนๆ
All right, good. Oh, yeah. Grout.
นี่คืออ่างอาบน้ำนะคะเพื่อนๆ นี่ก็คือเขาจะมีการ โชว์นะคะว่า shower room แบบไหนที่เราต้องการ เลือกนะคะ
It's like having two more people.
You sure?
I think so.
เพื่อนๆคะบรรยากาศรอบนอกของ ร้าน หรือ ช็อป โลนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะเคนพาปูขับรถรอบ นะคะ ดูบรรยากาศรอบนอกนะคะเพื่อนๆเคนพาปู survey สถานที่ใหม่ๆนะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็คือจะเป็น ถนน farmer นะคะถนนพวก บ้านเมืองที่เขาทำการเกษตรนะคะ ไม่ห่างจาก town ที่ปูอยู่นะคะ
They still build.
เพื่อนๆคะ วันนี้นะคะปูจะพาเพื่อนๆมาดูบ้านนะคะบ้านจัดสรรนะคะที่นี่ก็คือราคาเริ่มต้นที่300,000 เหรียญนะคะ300,000 เหรียญถ้าเทียบเป็นเงินไทยก็ประมาณ9 ล้านนะคะเป็น2ชั้นนะคะ ราคาเริ่มต้นที่300,000 เหรียญนะคะเพื่อนๆดูนะคะลักษณะบ้านเป็นแบบนี้นะคะ พื้นที่ที่นี่ เป็นพื้นที่ที่ ยังไม่ค่อยแพงเท่าไหร่นะคะเพราะว่ามันอยู่นอกเมืองนะคะ แต่บ้าน หลังก็ไม่ใช่หลังใหญ่ไม่ค่อยมีพื้นที่มากนะคะแต่เป็น2ชั้นค่ะก็เลยดูว่ามันใหญ่นะคะเพื่อนๆ นี่ขนาดยังสร้างไม่ค่อยเสร็จนะคะเพื่อนๆแต่ก็คือมีคน เข้ามาอยู่เยอะเลยค่ะเพื่อนๆเกือบทุกหลังคาแล้วนะคะเพื่อนๆดูสิคะบ้านเมืองที่นี่นะคะ ทุกที่ทุกทาวนะคะ เป็นบ้านจัดสรรเกิดขึ้นใหม่เต็มไปหมดเลยค่ะแต่ก็ขายดิบขายดีนะคะบ้านที่อเมริกานะคะ ทุกที่นะคะขายดีค่ะราคาก็แพงค่ะ นี่นะคะเพื่อนๆยังสร้างไม่เสร็จเลยค่ะยังเห็นไหมคะเนี่ยค่ะ แต่ก็คือมีคน ย้ายเข้ามาอยู่เกือบ เต็มแล้วค่ะ
These are a little bigger. These have two-car garages, so a little bigger.
Same same that way honey.
But look, nothing for the backyard.
No, not have backyard.
No yards. It's like buying a townhouse.
No, yeah, no, yes.
Some people, really small houses. Yeah, people like to have policemen live next to them, safe.
Yes.
Usually.
Wow. <laughs> Two of them, just beautiful right there.
เพื่อนๆคะนี่ก็คือ town ชื่อว่า Granite Falls นะคะ เพื่อนๆ ที่ปูพาเพื่อนๆมาดูบ้านนะคะ เดี๋ยวเราจะขับ survey นะคะ ดูบริเวณGranite Falls Town นะคะ
Fall's growing up too. Look at this. McDonald's, Chevron, O'Reilly's, Auto Parts.
They go up very soon.
Yep, they're growing up real fast.
Oh, they have auto part. You can come here, honey. Not very traffic. Not very much.
Sushi, teriyaki,
Oh yeah. นี่นะคะเป็น town น้อยๆนะคะเพื่อนๆ แต่ก็คือ
Napa.
มีร้านอาหารนะคะ แล้วก็มี shop ต่างๆนะคะ
It's all new.
เทนบอกปูว่า บริเวณนี้นะคะ เมื่อก่อนยังไม่ค่อยมี shop มีอะไรมากนะคะ แต่ตอนนี้ก็คือว่า shop แล้วก็ร้านค้าต่างๆนะคะ เกิดขึ้นมากมายนะคะ นี่ถ้าเกิดไม่เกิดโควิดนะคะ town นี้ก็คือน่าจะเจริญมากกว่านี้นะคะ ตอนนี้ก็คือว่าเป็นช่วงโควิดนะคะ ขนาดที่มีโรคระบาดนะคะ แต่ก็คือก็ยังมีร้านค้าเกิดขึ้นมากมายนะคะ หมู่บ้านเกิดขึ้นเยอะมากเลยค่ะ
You know the actor Pratt that stars in the movies, Michael Pratt or whatever, he's from this restaurant. His family, yeah.
Really?
He's famous. He's famous Hollywood now.
โอ้
See, we turn back there and we go to our mushroom place.
What mushroom paste?
The archery in this town. They got two Mexican restaurants, one Italian restaurant, another pharmacy,
Oh, really?
dental care. Wow, this town has grown up. Eat Thai cuisine.
อ๋อ มีร้านไทยด้วยนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ ร้านอาหารไทยค่ะ
Wow.
อยู่ใน town เล็กๆนะคะ
You know, big city now, they have a Thai restaurant.
I think they close, honey.
And then you and I stopped here before. It's another school.
Yes. Oh no.
Administration offices, Crossroads.
Office.
Yeah, that's a school.
Really?
Middle school. Back there.
Another school, more apartment, more houses. Chestnut Cove. Now those.